นี่แหละครับที่ลงใน TikTok
ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
TikTok ผม <laughs> อันนี้ลองเดี๋ยวทำผม หล่อเลย
กัดข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย
นี่ก็มีลูกค้านะเธอเรื่อยๆใครเขาก็ใส่กันเธอ มาแล้วก็ร้านนี้ได้เลย นี่
หน้าบานมาก มันไม่
โอ้
มัน มันไม่เหมือนแบบ
เออแบบมันร้อนมากทุกคนคือเราอาจจะแบบ
แต่โมอย่างน้อยมึงกันแดด
ใช่
ของคุณไม่กันแดด
ร้อนมากทุกคนอดทนค่ะเพื่อจะได้รูปเนาะ
ที่กันแดดก็ไม่ได้ทา
เราเพื่อเราจะได้รูป